เฮือนนี่ก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง หาเงินจากกรุงเทพพู้นแหละ ขอบคุณกรุงเทพ ขอบคุณเมืองไทยหลายๆ เนาะ ที่ได้เฮ็ดให้สาวหล้าได้เฮือนหลังนี้มาเนาะทุกคนเนาะ
สบายดี สบายดีพี่น้อง
กราบทักทายสวัสดีทางฝั่งลาว ฝั่งลาว ต่างประเทศเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ของสาวลาว เชโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระ มื้อนี้เนาะ ก็มาพบมาพ้อกับพวกเฮาทั้งสองคน สองน้าหลานดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็ขออัปเดตอาการป่วยจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากกินยาจากคลินิกเนาะพี่น้องเนาะ มาได้ 2 มื้อเนาะ สาวบุปผาก็มื้อนี้ก็รู้สึกดีขึ้นก่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะที่ส่งมาให้สาวบุปผา และขอขอบคุณทุกๆ คำแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ พี่ FC ทางฝั่งไทยที่เพิ่นแนะนำยามาให้สาวบุปผาเนาะ วิธีປິ່นปัวกระเพาะหั้นนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เป็นห่วงเป็นใยสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้เนาะ เราจะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นคือเก่าเนาะน้องเมฆเนาะ จะมาเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นในหัวข้อเรื่อง สาวลาวขอบคุณประเทศไทยที่ทำให้สาวลาวมาถึงจุดนี้ได้เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่องของสาวหล้าแชนแนลเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีเรื่องราวอยู่ว่าเนาะ สาวหล้าเพิ่นได้ไปทำงานอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ หลายผ่านหลายปีพี่น้อง และเพิ่นก็มีความขยันอดทนมากๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นได้เฮือนหลังบักงามๆ พี่น้องเนาะ น้ำพักน้ำแฮงที่หามาได้จากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้หาเงินมาได้จากประเทศไทยเนาะน้องเมฆเนาะ ซึ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ กับสาวบุปผาก็ภูมิใจนำเสนอมากๆ เลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบุปผาเห็นแล้วก็สะออนเพิ่นนะพี่น้อง เพราะว่าสาวบุปผาก็อยากไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยสังขารของเฮามันยังไปบ่ได้พี่น้อง เพราะสาวบุปผาก็ขอฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวบุปผาเนาะ หายป่วยไวๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ไปหาเงิน ได้ไปท่องเที่ยวประเทศไทยเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ เพื่อให้ช่องน้อยๆ ของพวกเราได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ชมเนาะ และเพื่อมีรายได้มาປິ່นปัวตนเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง ช่องของสาวหล้าแชนแนลเนาะ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์ของเพิ่นเอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะ ฝากพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจคลิปต้นฉบับเพิ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ผู้ติดตามเพิ่นก็หาก็ได้ 1,000 ปลายเนาะ ฝากไปกด Subscribe เพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเว้าหลายก็อย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปนำกันเนาะ ว่าสาวหล้าเพิ่นจะพาทัวร์บ่อนใดแหน่ของเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมพร้อมๆ กันเลย เก่งเนาะ เฮือนหลังบักใหญ่
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะ ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวหล้าแหน่เด้อ มื้อนี้สาวหล้าสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ของเฮือนสาวหล้าเนาะ ว่าเฮือนสาวหล้านี่อยู่แบบใด มีหยังแหน่ ที่ดินหลายบ่เนาะทุกคนเนาะ ตั้งอยู่แบบใดเนาะทุกคน ไป ไปเบิ่งกับสาวหล้ากันเลย สิเป็นหน้าบ้านของสาวหล้า เพราะว่าเฮือนสาวหล้าติดกับถนนเนาะทุกคน ตอนเช้าๆ อะ ก็รถก็สิเริ่มหลายเนาะทุกคน เพราะว่าเขาก็ไปตลาดกันแหน่ บางคนเขาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ นี่ก็คือหน้าบ้านของสาวหล้าเนาะทุกคนเนาะ หน้าบ้านสาวหล้านี่อยู่ติดถนนเนาะ ละทางเลข 9 อันนี้ก็สิเป็นบริเวณเฮือนของสาวหล้าเนาะทุกคนเนาะ เฮือนนี่ก็สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรง หาเงินจากกรุงเทพฯ พู้นแหละ ขอบคุณกรุงเทพฯ ขอบคุณเมืองไทยหลายๆ เนาะ ที่ได้เฮ็ดให้สาวหล้าได้เฮือนหลังนี้มาเนาะทุกคนเนาะ อันก็สิเป็นบริเวณหน้าบ้านเนาะทุกคนเนาะ หน้าบ้านก็สิบ่กว้างปานใด ประมาณจักเมตรเนาะ ฮอดบ่ 10 เมตร เบิ่ง 2 4 6 8 10 ประมาณ 10 เมตรเนาะ ตั้งแต่หน้าเฮือนมาหาอันเสานี่ก็ประมาณ 10 เมตร ประมาณนี้เนาะทุกคนนะ แถวบรรยากาศแถวรอบๆ เฮือนของสาวหล้า นี่ ว่าสาวหล้าอันเทกันเปื้อนเนาะ เทกันเปื้อนนี่ก็ออกมานี่ประมาณเมตรหนึ่ง มื้อนี้สาวหล้าสิพาเบิ่งรอบๆ เนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ อันนี้ค่ะมันเป็นไม้หยัง ไม้เอารถมอไซค์ขึ้นเฮือนเด้อทุกคน เพราะว่าคันแนบ่เอาขึ้นนะ ย้านขี้ลักมันมาเอารถ เอารถมอไซค์ ก็เลยว่าเอาไม้นี่มากาด เพื่อดันรถขึ้นไปเนาะทุกคน เพราะว่าสาวหล้ายังบ่ทันได้เฮ็ดกำแพง สาวหล้าก็เลยบ่กล้าเอารถไว้ข้างล่าง ก็เลยต้องเอาขึ้นเฮือนไว้เนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็บริเวณข้างหน้าเนาะทุกคน แต่ก่อนมันสิเป็นดอก อันดอกไฟแบบนะทุกคน มันสิเป็นดอกไฟแบบนั้น เนี่ย แบบตัวนี้ แล้วบัดทีนี้ค่ะ ฝนแหม ฝนมันถืกแล้วมันก็เลยขาด ก็เลยได้ดอกนี้มา อันนี้ก็แต่งเนาะทุกคนเนาะ ใส่ปูน ใส่ปูนแต่งเบิดเลย
งามเลย
อันนี้ก็เป็นบริเวณทางหน้าเนาะทุกคน ไป สาวหล้าสิพาไปเบิ่งด้านข้าง ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเนาะ
เก่งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
หรือบ่ก็อาจสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างเลย ข้างล่างเฮือนสาวหล้าเลยเนาะ อันก็เป็นด้านข้าง แต่ส่วนมากอะสาวหล้าสิมักอยู่เฮือนครัวหลายกว่า บ่ค่อยได้มักอยู่ บ่ค่อยอยู่ทางในเฮือนใหญ่เนาะทุกคน เพราะว่าเฮือนครัวมันก็กว้างแล้วแหมทุกคน เฉพาะเฮือนครัวก็สามห้องเนาะ เข้าไปทางในก็สิฮกแหน่เนาะ ถ้าหากว่าอยากเบิ่งทางในก็คอมเมนต์ให้สาวหล้าเด้อ สาวหล้าสิถ่ายให้เบิ่งทางในเด้อ ข้างหลังมาก็คือหลายๆ คลิปหั้นแหละทุกคน สิเป็นบ่อปลา บ่อปลาสาวหล้าก็หลังเฮือนเลยแหละ บ่อปลาก็ได้ อันนี้ก็เป็นเตาเผา เตาไฟน้อยๆ อันนี้ก็เตาไฟน้อยๆ เวลาน่ะก็ได้มานึ่งข้าวเฮ็ดของกินอยู่นี่เนาะ ยามฝนบ่ตก ก็ได้ลงมาเฮ็ดของกินอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นด้านหลังเนาะทุกคนเนาะ เป็นด้านหลัง อันทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงทั้งเบิดแหละทุกคน หาเงินจากกรุงเทพฯ ทั้งเบิด เพื่อมาสร้างมาหยัง สาวหล้าก็อยู่ 10 ปลายปีเนาะ หาเงินสร้างเฮือนนี่ก็ประมาณ 10 กว่าปีแหละ หาเงินสร้างเฮือนนี่อยู่กรุงเทพฯ น่ะ 16 ปีเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่าง เพราะมันสิมีน้ำอะ น้ำลงดาดฟ้านี่ น้ำลงดาดฟ้าลงมา เอาอ่างมาโต่งไว้ พอได้ใช้น้ำเนาะ เฮาบ่ต้องมาเปิดบาดาลเนาะ เอ้ย บ่ต้องมาเปิดก๊อกเนาะ เพราะสาวหล้าถังน้ำบาดาลไว้ อันนี้ก็ด้านข้าง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะทุกคน ก็มีวีโก้ <laughs> วีโก้คอยาวอยู่ จอดอยู่ข้างเฮือน ยังบ่มีเงินซื้อวีโก้คอสั้น มีแต่วีโก้คอยาวนี่แหละทุกคน อันนี้ก็ด้านข้างเฮือนเนาะทุกคน ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกำแพง กำแพงอันนี้ค่ะ เป็นดินสาวหล้าคือกันแหละ แต่ว่าสาวหล้าแบ่ง เพราะว่าแม่สาวหล้าขายดินให้เขาทางในเนาะ ต้องเก็บทางไว้ให้เขา เพราะว่าเพื่อให้เขามีทางออกทางเข้าเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าก็ต้องมาตั้งเสาอยู่นี่ ไปหาด้านหน้าเนาะทุกคน มา สาวหล้าสิพาไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งเนาะ อันนี้คือว่าเป็นด้านข้างอีกข้างหนึ่งของเฮือนสาวหล้า นี่
เห็นแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
ยาว
อันนี้ก็มันเป็นอันน่ะ เป็นลูกติ่งที่เหลือเนาะ เหลือทางหน้าสาวหล้าเก็บมาเก็บไว้อยู่นี่ ส่วนนี้ก็เป็นพวกขวด พอเพตตี้เราเก็บไว้ เรายังบ่ทันเอาไปขาย พวกขวด พวกอิหยัง มานี่ก็คือว่าเป็นสวนเนาะทุกคน เป็นสวนผัก เป็นสวนผัก แต่ช่วงนี้บ่ได้ปลูกผักแล้ว น้ำเสียก็ น้ำเสียต่อลงมาไว้นี่ อนาคตก็สิเอาไปพุ้นน่ะทุกคน พอเฮ็ดอันฮั้วเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้ว อนาคตสาวหล้าสิเอาไปทางพุ้น อันนี้ก็เป็นสวน สวนหมากอื้อหมากบวบ แต่ว่าหมากอื้อหมากบวบมันเบิดแล้ว ยังบ่ทันม้างฮั้วอยู่ อันนี้ก็เป็นดิน เป็นดินอีกส่วนหนึ่งของสาวหล้าคือกัน ฮอดพุ้น เป็นป่าพุ้น อันนี้ก็เป็นสวน สวนผักก็สิติดเฮือนเลย ออกมานี่ก็เป็นสวนผักเนาะทุกคนเนาะ
มีสวนผัก
แต่สวนผักสาวหล้ามีแต่หญ้าเด้อทุกคนเด้อ เพราะสาวหล้าบ่ได้ปลูกแล้ว สาวหล้าเซาแล้ว แล้วเกี่ยวข้าวพู้นแหละ สาวหล้าจั่งสิมาเริ่มอันเสียหญ้า แล้วก็สิเริ่มปลูกใหม่เนาะทุกคนเนาะ นี่เป็นบริเวณ ทางเทิงพุ้นก็สิเป็นแท็งน้ำเนาะทุกคนเนาะ ข้างบนน่ะเป็นแท็งน้ำ
แม่นจ้ะแม่
ก็สิ อันนี้บริเวณทางหลัง หมากโตนเฮาก็เริ่มใหญ่เลยเด้ หมากโตนเฮาก็ได้ อันนี้ก็เป็นใบกะเพรานี่ ใบกะเพรา มานี่ก็เป็นบ่อปลา อันนี้ก็เป็นด้านหลังเนาะทุกคนเนาะ ด้านหลังมาก็เป็นบ่อปลาเลย อันนี้ผักขะแยงเหมือนทุกคน ผักขะแยงสาวหล้าปลูกไว้ พอได้เก็บเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ผักอีตู่ ผักแมงลักเนี่ย ใบแมงลัก อันนี้ก็เป็นพวกต้นยอ ต้นคูน เอ้ย ต้นยอเนาะ เขาเอิ้นต้นยอ สาวหล้าสิพาลงไปเบิ่งทางลุ่มเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือว่าเป็นคันหนอง คันบ่อ คันหนองเนาะ ที่ย่างลงไปดินสาวหล้าอยู่ทางลุ่มพุ้น สาวหล้าก็ปลูกอันนี้ ต้นหมากถั่วแฮ เอ้ย บ่แม่นติ ดอกแคทุกคน ใหญ่ไวเด้น่ะ ใหญ่ไวอยู่ แต่ว่าแบ้กับงัวเขามาจ่องดีขนาด น่าเบื่อเด้แบ้กับงัวเขา งัวเจ้าของบ่มีจักโต แบ้บ่มีจักโต แต่ว่า โอ้ย จั่งใดเนาะ เฮาบ่มีกำแพงนะทุกคน ดอกไม้ สาวหล้าปลูกดอกไม้เบิด มันก็มา สาวหล้าปลูกดอกไม้ไว้ มันก็มากัด เหลือแต่ทางใน ดอกใหญ่เด้ทุกคน สาวหล้าสิเก็บไว้เฮ็ดแนวมัน เดี๋ยวสาวหล้าสิหว่านใหม่ เดี๋ยวแล้วดำ เอ้ย แล้วเกี่ยวข้าวสาวหล้าสิบุกเบิกสวนใหม่เนาะ อันนี้สาวหล้าก็สิถางออกใหม่เบิด แล้วสาวหล้าสิขุดอันละหัวใหม่ สิเน่งใหม่นะ แล้วสิเริ่มปลูกบัดทีนี้ แล้วดำ แล้วเกี่ยวข้าวก่อน อันนี้ก็ เนี่ย เป็นสวนดินของสาวหล้าคือกัน แถวเป็นป่าหากะแม่นเนาะทุกคนเนาะ แต่สาวหล้ายังบ่ทันได้ถางมันแล้วเนาะทุกคน แต่แถวนี้หาถางแป้นไปแล้วนี่ ทางนั้นเป็นคอกไก่ เขตดินสาวหล้าก็ตั้งแต่ละขัวไปพุ้นเนาะ ฮอดลุ่มพุ้น แล้วก็แถวป่านี่ก็แม่นเด้ สาวหล้ายังบ่ทันถางแล้ว ยังบ่ทันถางป่าแล้ว
คือบ่ได้ดินกว้างจ้ะพี่น้องเนาะ
สิแบ่งเขตดินกับน้องเนาะ ดินก็ฮอดพู้นเลย ป่าไปพู้นดินน่ะ สิแบ่งกับน้องคนหนึ่งประมาณ 18 เมตรเนาะ ความกว้าง ความยาวก็ยาวเติบประมาณ 60-70 แล้วมั้ง แต่ว่าหน้าถนน ตั้งแต่หน้าเฮือนสาวหล้าพุ้น ลงมาห้องฮอดล่างสุดนี่ประมาณ 100 เมตร 100 120 130 นี่แหละ ดินของสาวหล้าเนาะ ก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าพ่อแม่มีอันที่ดิน ไว้ให้เนาะครบเบิดกูคนลูกอะ หน้าถนนก็สิได้อยู่คนละ19เนาะทุกคนเนาะเพราะทั้งลุ่มนี่ก็สิยาวแน่สิกว้างแน่ทั้งลุ่มนี่ ก็คือว่า สลามีพี่น้องนำกัน7คนก็คือได้ครบทุกคนเนาะทุกคน เนาะ เนี่ยบริเวณนี้ เลยป่าไปจังน้อยนี่อีกประมาณเมตร2 เมตรนี่ยังเป็นเขตแดนของสลาเนาะ นี่แถวนี้ยังเป็นเขตแดนของสลาอยู่ เดี๋ยวอันแล้วเขาแล้วน้ำนี่แหละสลาก็ สิเริ่มมาทางมาอีหยังเนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นฟืน ทางป่าออกมาแล้วก็เป็นฟืนเนาะทุกคน
ปืน
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้จูดอยู่ เดี๋ยวให้มันดอกมันตายแล้วก็สิมาจูดให้มันแป้นไปทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นเขตแดนของสลาฮอดลุ่มพุ่น ฮอดน้องเขาพุ่นแหละทุกคน เป็นเขตแดนของสลา พอเพตตี้เอาอันเสามาตั้งไว้แล้วทุกคนแต่ยังบ่ทันได้ อันตั้งอันเบิดดอกมันที่ยังฝั่งนี้อีกฝั่งนี้มันยังเป็นป่ามันตั้งบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ แต่แถวนี้หาตั้งไปแล้ว ร่มรื่นเด้ทุกคน สลามักบรรยากาศแบบนี้ สิแบบอยู่บ้านนอกเลยกับโบแมนนะ สิอยู่ในเมืองกับโบแมนมักแบบนี้ทุกคน บรรยากาศตอนเช้าตอนประมาณ 6:30 แดดออกแล้ว ช่วงเดี๋ยวนี้ก็เดือน 10เนาะทุกคนเนาะ อีกประมาณ3 อาทิตย์นี่แหละ ก็สิได้ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็เริ่มมีหมอกเลยเด้ทุกคน
แม่นเนาะพี่น้อง
เริ่มมีหมอกมีอีหยังลงเลยเด้บ้านเฮา
หนาวเลยพี่น้องเอ้ยทาง
อันนี้ก็เป็นเขตของสลาเนาะอันนี้ก็เป็นบ่อของเขาเจ้า แต่ด้านลุ่มผู้เป็นบ่อของสลาบ่อใหญ่คือกันด้านลุ่ม อันนี้เป็นเขตของเขาเจ้าตัวนี้ เขตแดนของเขาเจ้า อันนี้ก็เป็นเขตของสลาเนาะขึ้นไป เป็นคอกไก่ อันนี้ก็คือเป็นคอกไก่เนาะ นี่ประมาณนี้ทุกคน เขตแดนของสลา ก็ ดีมงที่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็ยังมีที่มีทางให้เนาะทุกคนเนาะสลาก็หาเงินเฮ็ดเฮือนอย่างเดียว ก็สิประมาณนี้เฮือนก็ น้ำผักน้ำแห้ง10 กว่าปีเนาะหาเงินเฮ็ดเฮือนหลังนี้ก็ นี่ก็สิเป็นคอกไก่เนาะทุกคนเนาะ แถวเขตแถวหมองนี่ค่ะ แต่ก่อนเป็นป่าเห็ดเด้ทุกคนแต่ทุกมื้อนี้มันบ่เกิดแล้วสลาทางมันเนาะ ป่าเห็ดดินป่าเห็ดอันอีสัง เห็ดทานเห็ดนาแหล่นาอิฐหั่นนะเขาเอิ้นเห็ดอีหยัง แต่สลาเอิ้นเห็ดนาแหล่นาอิฐ
อย่ามองไปสละ
ต้นไม้ใหญ่สลาก็บ่ได้ทางออกเด้ สลาทางออกแต่พวกต้นไม้น้อยพวกกกติ้วพวกอีหยังเนี่ยต้นติ้วพวกอีหยังสลาทางออก เพราะว่าอนาคตนะสลาคิดว่าสลาอยากปลูกมัน บริเวณแถวนี้สิเป็นตาอยู่บ่ทุกคน เป็นไปได้อยู่บ่ สลาจะลองปลูกมันเบิ่งว่ามันสิเป็นตาได้อยู่บ่ ຄັນແນວວ່າປູກບໍ່ໄດ້ກະ ສາວຫຼ້າກໍຊິບໍ່ປູກເນາະ. ຝັ່ງທາງນັ້ນ ຝັ່ງຮົ້ວຂ້າງນັ້ນນະ ເປັນເຂດຂອງນ້ອງສາວເນາະ ເປັນເຂດຂອງເຮືອນຫຼັງນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ລະຄົນກໍຊິໄດ້ຕັ້ງຍາວລົງມາຮອດພີ້ເລີຍ ແຕ່ລະຄົນກໍ ຄວາມຍາວກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ທຸກຄົນ ປະມານຄົນລະ 100 ປາຍແມັດ ແຕ່ຄວາມກວ້າງค่ะ ໄດ້ຄົນລະ 19 ແມັດເນາະທຸກຄົນ ຄວາມກວ້າງຂອງໜ້າທາງນະ. ເຮືອນສາວຫຼ້າກໍຊິຕັ້ງຢູ່ພຸ້ນ ຕະໂປດຢູ່ເທິງພຸ້ນ ເຮືອນສາວຫຼ້າກໍ ແຕ່ຢູ່ລຸ່ມເຮົາກວ້າງຢູ່ທຸກຄົນ. ໂອ້ ໄກ່ສາວຫຼ້າກໍ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ທັນເກືອເດີ ອີ່ພໍ່ບໍ່ຢູ່ເດີ ອີ່ພໍ່ໄປຢາມໂຕ່ງເດີ ພໍ່ມາກ່ອນພໍ່ຈັ່ງຊິເກືອ. ນີ້ຂຶ້ນມານີ້ກະເປັນບໍ່ ເປັນໜອງປາສາວຫຼ້າເນາະ ບໍ່ປາ. ຂຶ້ນມານີ້ກະເປັນບໍ່ປາຂອງສາວຫຼ້າ.
ມີບໍ່ປາພ້ອມ.
ອັນສາວຫຼ້າເຮັດອັນຮົ້ວໄວ້ທາງຫຼັງ ນີ້ຕົ້ນນີ້ສາວຫຼ້າຊິເຮັດກຳແພງ ເຮັດກຳແພງຂັ້ນໄວ້ເນາະ ຂັ້ນເຮືອນຕ່າງຫາກ ແລ້ວກໍເຮັດເປັນສວນລົງມາຂ້າງລຸ່ມນີ້ ເຮັດເປັນສວນ. ສາວຫຼ້າຊື້ອັນຕາໜ່າງມາຂຶງ ແຕ່ຊື້ກໍຍັງບໍ່ພໍດອກທຸກຄົນ ເສົາກະພໍເບິດແລ້ວ ແຕ່ຍັງຝັງບໍ່ເບິດ ເພາະວ່າພໍ່ແພັດຕີ້ເພິ່ນເຮັດຜູ້ດຽວເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈ້າງຄົນ ມັນກໍເລີຍແບບແລ້ວຊ້າ. ບໍລິເວນນີ້ກໍເປັນບໍ່ ຕື່ນເຊົ້າມາກໍເກືອປາທຸກຄົນ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວກໍເບິ່ງປາບ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເຮືອນຂອງສາວຫຼ້າກະ ບໍລິເວນລອບເຮືອນເນາະ ຂອງສາວຫຼ້າກະຊິປະມານນີ້. ຄົບແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ. ຖ້າຫາກວ່າທຸກຄົນຢາກຮູ້ຢາກເຫັນອີ່ຫຍັງກໍໃຫ້ສາວຫຼ້າເຮັດຄລິບ ກໍຄອມເມັນບອກສາວຫຼ້າແດ່ເດີ ສາວຫຼ້າຊິເຮັດຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈສຳລັບຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບສາວຫຼ້າ. ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ບາຍບາຍ.
ກໍໄດ້ຈົບໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບຂອງສາວຫຼ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນພາເຮົາເລາະຊົມ ເພິ່ນພາຣີວິວເບິ່ງເຮືອນຂອງເພິ່ນ ແລ້ວກະທີ່ຂອງເພິ່ນເນາະ. ທີ່ດິນຂອງເພິ່ນກໍຖືວ່າເປັນທີ່ດິນທີ່ແບບເປັນມໍລະດົກພໍ່ແມ່ເອົາໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍກວ້າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍແຖມຍັງໜ້າທາງອີກ. ໂອ້ ສາວພາເຫັນແລ້ວກໍສະອອນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະອອນໃນຄວາມຂະຫຍັນຂອງເພິ່ນພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນໄປທຳງານທາງຝັ່ງໄທຈົນວ່າ 10 ປາຍປີ ໄດ້ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ໄດ້ເຮືອນຫຼັງບັກງາມໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສະອອນເດ້ ຄັນສາວພາບໍ່ປ່ວຍກໍຄືຊິໄດ້ມີໂອກາດໄປຫາເງິນຫາທອງຄືໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າດ້ວຍສັງຂານທີ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ຕົວເອງກໍຍັງເອົາບໍ່ລອດເນາະ ກໍໄດ້ແຕ່ທຳໃຈເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກ PFC ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວບຸບຜາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍມີກຳລັງໃຈໃນ ແລ້ວກໍມີລາຍໄດ້ເນາະ ເພື່ອມີລາຍໄດ້ມາປິ່ນປົວຕົນເອງ ຮັກສາຕົນເອງໃຫ້ເຊົາໄວໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງເມກຮູ້ສຶກແນວໃດແດ່?
รู้สึกว่าสะออนเพิ่น
น้องเมฆใหญ่ไวๆแล้วก็ไปหาเงินอยู่ไทยเด้อ
สะออนความดุหมั่นขยันขันเพียรเพิ่นเนาะ
แม่นเนาะ เพิ่นก็เป็นคนดุพี่น้องมีทั้งบ่อปลา มีทั้งหัวสวนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็หวังว่า PFC จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิปของพวกเราเนาะพวกเราก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยอยากให้ PFC ได้รับชม ถึง ความดุหมั่นขยันเพียรของสาวลาวที่ไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ และน้องเมฆขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย